สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีวันสิ้นเดือนนะคะ 29 กุมภาพันธ์ วันนี้อาจารย์แม่นะคะ เข้ามาทำคลิปให้กับทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความรักนะคะของคุณในครั้งนี้เนี่ยที่เพิ่งเลิกลากันไป เขาจะกลับมาหรือไม่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์แม่จะมาแรนดอมให้กับทุกคนได้ทราบนะคะ ใครที่ตอนนี้มีปัญหานะคะ แล้วก็เลิกลากันไปนะคะ อยากจะรู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันหรือไม่นะคะ อธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ที่เขานั่ง
เป็นการแรนดอมทำนายไพ่โดยภาพรวมนะคะ ทุกคนนะ ไม่อาจตรงกับทุกคนได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าพลังงานออกมาตรงใช่นะคะ ก็กดแชร์กดรับคำทำนายกดใจกันไปเลย ถ้าเกิดว่าพลังงานออกมาไม่ตรงไม่ใช่นะคะ อย่าคิดมาก แนะนำดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไร
เออใช่ไหม
มีโอกาสที่เขาจะกลับมาหรือไม่
ตอนที่เขาไอ้เตี้ยทำนิดไงผมบอกให้เข้ามาแต่ว่าบอกลูกน้องไม่มีไอ้เตี้ยมันนี่จะถูกไม่รู้เขาไม่เข้าหาเราแกะดำอยู่จอเข้าใจเปล่า
นะคะ โอ้
ไก่แต่ไม่เข้าแล้วไม่เชื่อแต่ไม่มีคนทำนิดตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ลูกๆไพ่ใบนี้นะคะ ต่อให้เลิกกันนานแค่ไหนนะคะ เขาก็จะยังกลับมา
อืม
ด้วยความรักความผูกพันนะคะที่ยังมีให้กับ
ลูกบอกลูกคนนี้มีเจอทางเนี้ย
ลูกๆอยู่
ไม่คิดมั่ง
ดูสิ energy ดีมาก
ไม่ใช่ตุ๊กตุ๊กหลายคำไม่งานเนี้ย
ดูสิ ความรักความผูกพันนะคะ
นี่ไก่ไข่ก็เท่าแก่นู้นเขาก็เรียกกลับแล้ว
เขายังรู้สึก มั่นคงกับลูกๆอยู่เลยอะนะคะ
ไก่ไข่ก็ไปอยู่
แล้วทำไมถึงได้เลิกกันล่ะ
ตอนนี้
นะคะ ดูแล้วนะคะ
ไก่เก่าเรียกกลับแล้ว
มันเป็นความรักที่ไม่ยุติธรรม เหมือนลูกๆกับเขาเนี่ยคบหากันเนี่ย
งานน้อยอย่างเดียวไม่เลย
มีความไม่เข้าใจกันนะคะ มีการรับ มีการให้ที่ไม่เท่าเทียมกัน ก็เลยเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ดูแล้วเนี่ย น่าจะเป็นนะคะ ตัวเขาด้วยนะคะ ที่เป็นคนที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยใช้อารมณ์ ไม่ค่อยใช้ความรู้สึก นะคะ มาสานสัมพันธ์หรือว่ามาทำงานในความสัมพันธ์นะคะ เขาคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างใช้สมองนะคะ
แล้วมึงซื้อของนี่ยังของไข่ยัง
ใช้ความคิดตรรกะเยอะนะ มันก็เลยทำให้ลูกๆรู้สึกว่า คบไปอยู่ไปแล้วมันไม่มีความสุข
ไม่มี อะไร
อยู่ไปแล้วมันไม่ได้รับนะคะ สิ่งดีๆ สิ่งตอบแทน
ไม่
หรือว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาให้เรา หรือไม่ค่อยใส่ใจสนใจเนาะ แต่บอกไว้เลยว่าเขายังรักลูกๆอยู่นะ ต่อให้เลิกกันไปนานแค่ไหนนะคะ เขายังรักอยู่นะ ทีนี้มาดูนะคะว่า
ดีแล้ว
โอกาสที่เขาจะกลับมาเนี่ยนะคะ
ของนี่มัน
เมื่อไหร่
ใส่ที่
มาดูกัน
อุ้ยลำนี้ ใส่ที่ทำเล็กคนเดียวนั่นแหละ
ไม่นานจะมีการติดต่อสื่อสารจากเขานะคะ เอาตรงๆนะ ในคลิปเนี่ย เป็นคลิปของคนที่เพิ่งเลิกกันไปได้ไม่เกิน3เดือน นะคะ เพิ่งเลิกรากันนะ แล้วเขาคนนี้นะคะ จะติดต่อกลับมาอย่างเร็วภายใน5วัน อย่างช้าภายใน5สัปดาห์นะคะ ยินดีด้วยกับทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็กดแชร์กดใจน้อมรับคำทำนายกันเลยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ มีแอดมินคอยตอบกลับนะ สวัสดีค่ะ